ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับก็ขอฝากสปอนเซอร์ใจดีของผมไว้หน่อยครับร้านเติมเกม PowerPay นะฮะเติมถูกเติมง่ายเติมไวปลอดภัยไร้ refund 100% นะครับเปิดตลอด 24 ชั่วโมงครับไม่มีวันหยุดเลยใครที่จะสนับสนุนผมหรือว่าสปอนเซอร์ของผมเนี่ยก็สามารถ add Line ไปได้เลยนะครับ @powerpay นะฮะทุกคนนะมีหลายเกมให้เติมมากครับไม่ว่าจะเป็นเกม Free Fire FC Mobile หรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายเล่นเกมอะไรก็เข้าไปสนับสนุนสปอนเซอร์ของผมได้นะครับผมมาทุกคนเดี๋ยวเราไปดูคลิปวันนี้ดีกว่านะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
มาครับคุณผู้ชมตอนนี้เข้าไปในเกมแล้วนะฮะวันนี้เราก็ตั้งใจจะมาเล่นสกายเลอร์ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมเล่นล่าสุดน่าจะช่วงที่มันตั้ง ice wall แล้วเลือดเด้งอ่ะใครจำได้บ้าง <laughs> นานมากนะที่ผมไม่ได้เล่นนะครับช่วงนั้นนี่คือโกงมากสกายเลอร์ทำลาย ice wall ก็ได้ทำปุ๊บหายปั๊บนะฮะแล้วก็ตั้ง ice wall เลือดก็เด้งด้วยนะครับแต่ว่าพออัปเดตใหม่มันแบบว่าใช้ได้ครั้งเดียวตั้ง
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
ice wall เลือดก็ไม่เด้งนะครับแต่ patch ใหม่นี้มันอัปเดตใหม่แล้วครับคุณผู้ชมใช้ได้2ครั้งหลายๆคนเริ่มกลับมาใช้ใน rank นะฮะแล้วก็นักแข่งก็ใช้กันเยอะนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะครับกับการต่อสู้ในสถานที่โล่งๆ
ได้ปืนแล้ว
ต่อให้แบบ ย้าย position แล้วก็ยังเล่นยากอยู่ดีอะสำหรับศัตรูแล้วมีตัวลงกับเราฮะ รอดไหมล่ะ แม่งรอดเฉยว่ะหัวก็ไม่โดนแล้วแม่งมีแดกเราไม่มี แม่งทิ้งผมเป็นทุ่งเลย ถ้าผมเผลอไปกดใช้นี่แบบเสียฟรีเลยนะแต่ว่ามัน cooldown เร็วอยู่นะสำหรับไอ้ตัวนี้สกายเลอร์แล้วมันไปไหนแล้ว อุ้ยไอ้บอลนี้แม่งโคตรเร็วไปไหนวะ วันนี้ไง <laughs> เรามีเดกิเพื่อน โทษที ปุ๊บ งงดิ งงดิ ตายหนึ่งสวยไปสวย ต่อให้ศัตรูมันย้าย position แล้วมันก็ยังเล่นยากอ่ะเพราะมันใช้ได้2ครั้งอะเนาะคือแบบโกงเหมือนกันนะตัวละครนี้ผมเล่นแล้วมันก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะเพียงแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยเหมาะกับสไตล์การเล่นของผมนะครับน่าจะไม่มีคนละเมืองนี้เพราะมันลงคนเดียวนะ แต่เราย้ายเมืองกันครับคุณผู้ชมยิงนะ ด้านใน บ้านหลังใหญ่ หมั่งจี้ผมเจอ หมั่งเจอต้า อุ้ยมีเสียงครับ ขวามือปะข้างบน อุ้ยนี่ไง แม่สาวน้อยแม่งวิ่งหัวตั้งมาเลย หายแล้วเปิดแล้วด้วย เอาอย่าคนนี้ก่อนเลย สามเอากีมก่อน
Double kill.
เอาละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาทำไมหันไม่ได้อ่ะ ไม่หันตัวไม่ไป สวยมันสวย thank you เกิดอะไรขึ้นวะผมหันจอไม่ไปอ่ะช่วงที่มันวิ่งมาชนอ่ะเป็นอะไรอ่ะบั๊กเหรอหรือว่าไง แต่นี้ต้องมีแก้ผมบอกเลย หาของก่อนละกัน <laughs> ตอนนี้ อุ้ยโทก้อน โอ้โหทำไมไม่เจอตั้งนาน ผมพร้อมละ ผมพร้อมจะไปแก้กับมันละ มียิงนะมียิงนะ มันยังอยู่นะยิงกับใครไม่รู้นี่ไง เปิดให้ก่อนเลยลูกหนึ่ง สกายเลอร์ไปดิไอวอลเหรอ ไปอีกที หมดตี้ไปดิ มาดิวะ ขึ้นมา2 kill แล้วก็มันตายเลยไม่ down น่าจะหมดตี้แต่มันยิงกับใครไม่รู้ ไม่มีแล้วอะเป็นกล่องไปหมดเลยยิงของคนฟู ไอ้นี่หรือเปล่าที่มันยิงเราอะ แล้วก็เปิดไปเดี๋ยวมีตัวมา หมั่งจี้เจียวหมั่งเจอต้าอ้าวชิบหายแล้วเพื่อนดาว เนี่ย ดาวแล้วเพื่อน ไม่รู้กี่ตัวนะ แต่ผมเห็นจุดน่าจะ2ตัว
Dominating.
ตัววาร์ปก่อนเลยอันดับแรกสกายเลอร์มันก็เหมาะกับตัวหลังเหมือนกันนะทุกคน หายละผมซื้อโดรนมาทำไมเนี่ย ลืมไปว่าโดรนกับไอ้นี้มัน ใส่ด้วยกันไม่ได้ เอาโดรนวิ่งมา โดรนวิ่งว่ะ
พบศัตรูแล้ว
ผมเจอฮะเจอหมั่งจี้
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เจ็บจัดเจ็บจี๊ดเอาแต่ว่าแบบนี้สกายเลอร์วิ่งไป
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
เอาโลกอยู่ไม่ได้นะ อยู่ไม่ได้นะเห็นไหมประโยชน์ของมันมีรถมาอีก ขวาครับ
Unstoppable.
มองด้วยอุ๊ย หายเพื่อนดาว อุ้ยพวกนี้แม่ง ห้าวจัดเลยวะ เฮ้ยตีเป็นโดนสกายเลอร์ไปดิตีเป็นอ่ะ นี่ไง <laughs> ไม่รอดบอกเลย ตัวเองด้วยแป๊บนึงนะมีตัวนึงสั่นอยู่
นะ
เจ็บจัดไปไหนวะ ไปไหนของมันวะ อ๋อนี่ไง ไหนวอแม่งผมหลงกับเพื่อนแม่ง
ขอบคุณนะ
ตามยิงเพื่อนเฉย โดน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  โดนโดนโดนเจ็บจี๊ดเพื่อน เจ็บจี๊ดดาวอุ้ยมีตัวลงไหมระวังนะ ไหนวะ
Rampage.
ตกแตก มาดิ แม่งให้แบบ ให้อารมณ์แบบสกายเลอร์สมัยก่อนเลย
Killing spree.
ขอบคุณนะ
นะทุกคนนะ ผมเอาไนลี่มาด้วยอะตั้งให้วอลแล้วเพิ่มเลือดอะเห็นปะ แม่งโคตรดีสกายเลอร์สมัยก่อนนี่แม่งโคตรโกงอะตั้งให้วอลเพิ่มเลือดแต่ตอนนี้มีเลยเอ้ยมีตัวลง ห้าววะมันห้าวว่ะพวกเนี้ย
Killing spree.
คิดว่ามันตัวเดียวจะเก็บพวกผมหมดตีได้เหรอวะโอ้โหเราแม่งดาวไปหนึ่งเพื่อนเรา
ขอบคุณนะ
ชุบสวย อ้าวคิวเข้าไปแล้วฮะ เรามีเท้าอีกครับ ที่ฝั่งนู้นแหละ เปิดไปกิน <laughs> เม็ดเดียวตายเลย เพื่อนบอกว่าไอ้เหี้ยรัดกูทำไมวะ
Killing spree.
ในรัดเพื่อนเราช่วยยิงแค่นั้นแหละ จะยิงจากทางนี้ตัวหนึ่งนะ กูว้าไปเลยละกัน
วางประตูวาร์ปแล้ว
นี่ไง อ้าว ไม่โดน นี่ไง นี่ไงแต่เล่นไม่ได้มีตัวยิงมาเพื่อนระวัง นี่ซ้ำเพื่อนเรา ที เอ๊ เนี่ยถ้ามันมีสกายเลอร์เนี่ยยืนชุบกันแบบเนี้ยทำไงอะใช่ปะ <laughs> คือเล่นยากเหมือนกันนะลองนึกถึงดิทุกคน ถ้ามันมีสกายเลอร์จังหวะเมื่อกี้ผมเล่นยากเลยกดดันได้ดีเหมือนกันนะสำหรับ skill นี้ แต่ตอนนี้ผมดันแม่งก่อนเลย ทะลึ่งทะลึ่งบ้อง ทะลึ่งบ้องเหรอ อยู่ไม่ได้พอดี อุ้ยมีตัว หมดตี้ไป อ้าวนัก แล้ววงแม่งโคตรเจ็บละแป๊บนึงนะ ตัวนั้นยังไม่ตายนะครับทุกคน เหลืออยู่ ขอเข้าวงก่อนตอนนี้ เปลี่ยนซ้าย เนี่ย เจ็บ เจ็บอยู่เหมือนกัน
วางประตูวาร์ปแล้ว
เฮ้ยมาขวาแล้ว นี่ไงดาวไปดิ
ขอบคุณนะ
ให้พันยาหน่อยนะไม่สาวน้อย จะชาร์จกันเลยเหรอเห็นเราเป็นไก่ขนาดนั้นเลยเหรอ10 คนสุดท้ายเพื่อนเรายังอยู่ครบตี้นะครับผม ถ้าไม่รวมเพื่อนเรารวมตี้เราเนี่ยเหลือแค่6 คน เป็นของเราแล้วแหละ ตัวซื้อได้ปะ โอ้โหแม่งเอ้ยขาด100 ไม่ส่งไม่ซื้อมาละ เดี๋ยว
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ตัวเดียวนะข้างหน้า ผมชาร์จ ปัญญาด้วยอะไรวะเรายิงไม่โดนนะเมื่อกี้เนี่ย มันน่าจะเจ็บมาจากที่อื่น อ้าวไม่ใช่ตัวเดียวละชิบหาย เอวอลเพิ่งตั้งแล้วก็มี พุ่มไม้ใบหญ้าอีกน่าจะ2 ตัวบนนี้ มีใครยิงมา ตามปะ ไม่ตามฮะแต่อยู่ตรงนี้แม่งอันตราย หลบมุมแป๊บ หายละโถก็เหลือลูกเดียว ป้าวันฮอล โดน เล็งอะไรล่ะเล็งอะไรล่ะดาวไปดิ ขึ้นหาจังหวะนี้ พลัง ขึ้นเต่า พลังขึ้นเต่าตาย เอ้าเหลือตัวเดียวเองนะ ที่หนึ่งจะไปไหนล่ะตัวเนี้ย เอ้า เสียชีวิตเฉย <laughs> โอ้โหอย่างโกง คือมันเป็นตัวที่มีประโยชน์อะอยู่ที่สถานการณ์นะครับในการสู้เนาะแล้วก็กับสไตล์การเล่นของเราด้วยว่าเราถนัดแบบไหนถ้าถามว่าผมแนะนำไหมตัวละครนี้มันก็ดีนะ คือมันดีมีดีทุกตัวละครนั่นแหละทุกคนอยู่ที่สถานการณ์ที่เราใช้กับสไตล์ของเราเท่านั้นเองนะครับผม ผมเล่นอะไรก็ได้แต่ที่ผมถนัดที่สุดก็คือทาเซีย แต่ตัวนี้ก็ถือว่าดีโอเคคุณผู้ชมถ้าชอบคลิปวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตาเติ้ลด้วยนะครับอยากดูคลิปอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ